ฟินไม่ฟินก็ดูหน้าเอาจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับแนนนี่อันดามันพาทุกคนไปกินเมนูนี้เมนูเด็ดนะคะ ของร้านกูโรตีชาชักเลยจ้าทุกคนขานะคะ เป็นนะคะโรตีตูมตามค่ะ ตอนแรกก็งงเหมือนกันโรตีอะไรโรตีตูมตามนะคะเนาะจนไปถามแล้วก็ได้รู้ว่าอ๋อมันคือโรตีระเบิดที่เราชอบกินกันนั่นแหละนะคะ ทุกคนดูว่าแบบจุกมากนะคะ ข้างในเนี่ยจะเป็นเนยค่ะทุกคนแล้วก็ผสมนมนะคะเนาะแล้วบอกเลยว่าเมนูนี้แบบหวานตัดขาค่ะ ช่างมันค่ะ ค่อยตัดเอานะคะนะ เอาอร่อยก่อน ทุกคนคือมันอร่อยนัวมากนะคะนะ บอกเลยว่าแบบคือฟินฟินตั้งแต่เห็นตอนเขาทำแล้ว แล้วยิ่งได้กินคือแบบอร่อยน้ำลายมาแล้วเนี่ยนะคะนะคืออร่อยมากทุกคนนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะได้กินคู่นะคะนะกับตัวชานะคะของทางร้านคือแบบมันเป็นอะไรที่แบบอูมามิโคตรโคตรอร่อยจริง ๆ ทุกคนอยากให้ไปลองอะนะคะนะถ้า